สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เหมาเครื่องบินทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับเนี่ย สติกเกอร์นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ หลอดไฟขาวก็ใส่แล้วนะ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับที่ผมสั่งไป นี่ครับเพิ่งมาถึงนะครับ สติกเกอร์สั่งพร้อมหลอดไฟนะครับ แต่ว่าช้ามากเลย สามสี่ วันนะครับกว่าจะได้ หลอดไฟสั่งแค่วันเดียวมาเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวมาแกะดูนะครับ สติกเกอร์ จะเอามาแปะฝากระโปรงนะครับ ตัวคานนะครับคานดันดินนะครับผมแลกได้แล้วนะครับ พอดีเอาไปประกาศลงในกลุ่มนะครับ กลุ่มอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถนะก็มีคนสนใจนะครับจะแลกกับผมนะครับ อยู่ละหารทรายตรงนี้เองนะครับ ก็บุรีรัมย์บ้านเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการถอดชุดคานตัวนี้นะครับ แล้วก็จะวิ่งไปแลกที่ละหารทราย นะ แผ่นป้ายทะเบียนนะครับก็นี่ครับ เขาส่งมาทีหลังนะ ตอนที่ไปซื้อบอกว่ายังไม่ได้หานะครับ ได้แต่เล่มมาเจ้าของรถก็ได้ไปหามาให้แล้วนะครับเนี่ยส่งตามมานะครับ สี่สามเจ็ดสี่ นี่ครับ แผ่นใหม่ๆเลยยังไม่ได้ใช้นะครับ เนี่ย โอ้แพ็คมาอย่างดี สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ เนี่ย ลายนี่ครับ เป็นลายแคปล่านะครับ มาแปะบนนี้เลยครับ นี่นะ อ่ะนี่นะครับเราจะมาถอดตรงนี้เลย อันนี้จุดไฟไล่ต่อก่อนนะครับโอ้โห เกือบโดนลูกหลงแล้ว จอดรถเสร็จก็ลงมานะครับโดนต่อไล่ เนี่ย จุดไฟไล่ก่อน นะ เราจะทำการถอดกันตรงนี้เลยนะครับ เนื้อที่เรามีจำกัดนะครับเนี่ยบ้านเราก็ เนื้อที่นิดเดียวเองนะครับ พอดีมีตรงนี้เป็นที่ว่างก็ มาถอดตรงนี้เลย เริ่มรื้อแล้วครับ วันนี้ได้ช่างใหญ่มาช่วยครับ อันนี้มันถอดไม่ออกนะครับสงสัยต้องเอาแก๊สเป่านะ เนี่ย มันติดแน่นเลยนะครับตรงนี้สลักตรงนี้ นี่ก็จะถอดยกทั้งยวงนี่เลยนะครับ ถอดสลักนี้แล้วก็คว่ำมาเลยนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ ก็จะไล่ถอดพวกชุดนี้นะครับ เนี่ยครับชุดขาดนี่ น่าจะไม่ยากนะครับ ตัวนี้ต้องเอาแก๊สตัดออกเลยนะสลักข้างหน้าครับมันติดแน่นมาก ครับตอนนี้ก็ถอดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย หนักอยู่นะ อันนี้ถอดไม่ออกครับ ตัดทิ้งเลย สลักนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแต่ชุดนี้ไปนะครับ นี่ครับชุดคาน ถอดได้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ มาถึงละหานทรายแล้วนะครับเนี่ยคันนี้เลยที่จะแลกคานกับเรานะครับเนี่ยคานเราก็คนมาแล้วนะครับ นี่นะครับคานก็แลกแต่คานตัวนี้นะครับ เนี่ยเอาแต่ท่อนนี้นะ เพราะว่า คันนี้เขาบอกว่าเชื่อมดัดแปลงหลายอย่างนะครับ เนี่ยเขาทำโครง ยกนะครับเนี่ย นะ ก็เลยแลกแต่คานล่างนะครับคานเขาก็ถอดไว้แล้วนะครับ เราเอาแต่คานตัวนี้ไป พวกนี้เราก็ใช้ตัวเดิมนะครับ แต่ที่จริงผมอยากได้ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นทรงตรงอย่างนี้เลยนะครับ ของเรามันจะเป็นโค้งๆหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวนี้ตัวติดรถเขาเชื่อมนะครับเนี่ย เขาเชื่อมพวก มารับตัวนี้นะก็บอกว่ามันจะยุ่งยากก็เลยเอาแต่ คานล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวนี้ นะครับ ไปทำตัวรับกับคานล่างคานล่างนะครับ ออกมาดูรถเขานะครับเนี่ย มี control ไฮดรอลิกตรงนี้นะครับเอาไว้ยก นะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ รู้สึกคันนี้จะวางโบด้วยนะครับ เบาะอย่างเท่เลย เบาะสปริงครับ มีทางลมด้วยนะ มีทางลมครับเอาไว้เปิดเตร นู่นครับเตรด่วน นี่ปั๊มลมครับ โอ้โห ปลาย
แรกผมก็ว่าเลยตอนนี้ ไม่ค่อยใส่ก็เลย เหยียดเวลาถอดมันเหยียดสอดเข้าสอดออกนะ ไม่ค่อยดันแล้วไหม แต่ว่างานดันมันก็สู้ผ่านล่างไม่ได้แล้ว งานดันดันนาดันแรง เป็นยังไงแก้เยอะไหม ของพี่ไม่แก้แก้ไม่เยอะหรอกของผมไม่แก้เยอะ อืม ของผมมันต้องทำหูใส่ใหม่หมดเลย
ครับ
ครับนี่ทำแต่ข้างล่างได้แล้ว ตัดพันเหล็กใส่เอา เจาะรูมันตัวบน
ดูบ้านครับ มีหกล้อด้วยนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ยโรบอคอปไหม โอ้อย่างสวยเลยครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ โอ้โห ซับพรชัย มันซิ่ง ถิ่นอีสานใต้โอ้โหรถอย่างสวยเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ยเครื่อง เครื่องหยอดปุ๋ย มีผานยกร่องครับผานบุกเบิก แล้วก็ผานไถครับมีทุกอย่างเลยโรตารี่ ธุรกิจมันครับ อ๋อยกแบบนี้นะครับ โอ้โห โอ้ยกได้สูงแล้วเนี่ย สุดหรือยัง อ๋อยกได้อีกครับ อ๋อเป็นรถยกมันนะครับ เขาบอกว่าถ้าเวลายกมันก็ต้องเอาไอ้ตัวคานล่างออกนะครับ เพราะว่ามันจะติดร่องมันนะ เขาก็เลยอยากแลกตัวนี้นะครับ พอดีเลยเราก็อยากได้ตัวล่างนะครับ โอ้ใช้ได้เลย มาถึงสบายเลยครับเขามีรถยก สายไฟ เอาหลบสายไฟครับ ดูล้อครับ สุดยอดเลย ล้อหน้าใหม่นะครับ แต่ดูล้อหลังนะครับโอ้โห อ๋อเทียบกับใบมีดครับ ลอตเตอรี่ขายไหมเนี่ย
ไม่ได้ขายแล้วไม่ใช่ ตัวเอง
ผมก็หาอยู่นั่นเนี่ย ลองเทียบดูนะครับ ได้อยู่
โอเคได้ สลักมาแล้วครับ
ใบมีดเท่ากันนะครับ ใช้ได้เลย นี่เดี๋ยวเขาจะแปลงนะครับใส่คันนี้ โอ้สลักเขาถอนง่ายมากเลยนะ
โอเคได้พอดี
ของเรานี่ต้องตัดทิ้งเลยสลัก
เป๊ะเลย
ต้องใส่ไม่ได้ถอดนาน สนิมกิน
โอ้แข็งเลยนี่
อืม
ไอ้ตัวนึงหายไปแล้ว
โอ้โห
ต้องรื้อเสาออกนะที่เขาทำตาม
เรียบร้อยครับ โอ้โหคันนี้ ดูเล็กไปเลยนะ เนี่ยน้ำหนักก็เบากว่าเยอะเลยครับ คานโค้งๆนี่หนักมากนะ ไปเดี๋ยวไปดูเทอร์โบหน่อยนะครับ เขาใส่ยังไง
ผ่านหมดแล้วผ่าน
นี่ครับเทอร์โบ
เล็กมันหลายปีแล้วมันผุเลยเจ็ดแปดปีแล้ว
โอ้ นี่มันของอะไรเนี่ย
มันเป็น พี ดี พี ดี ศูนย์สี่
มันเป็นของรถอะไรครับ
ของรถกระบะ
ของรถกระบะ
ฟูอะ
อ๋อ
มาแปลงโครงแปลงโครงใหม่ แปลงโครงรอใส่
ของมิซู
มิซู
แปลงตัวไหนครับชี้ให้ดูหน่อย
แปลงเลย โครงเดิมมันไม่ใช่ตัวนี้หรอก
อ๋อแปลงตัวนี้
มันจะเป็นโครงโครงโครงซิ่ง
ใส่เองเลย
ทำเขาทำมาให้แล้วมาใส่ติดตั้งเอง
อ๋อ กี่บาทเนี่ย
เทอร์โบตัวนี้ลูกหนึ่งแปดพันนะ
แปดพัน
อืม
โอ้โห
ตัวนี้แพงตัวนี้ตัวนี้เทอร์โบตัวนี้แพงแต่ปกติรถแพงดิ
แปดพันครับ
คันนี้หมดไปหลายลูกแล้วหมดหมดไปแปดลูกแล้วคันนี้
นี่ก็ เทอร์โบนะ
เทอร์โบแปดลูกแล้ว
โอ้โห
แต่งหาเสียงเลยก่อน จะได้เสียงหอนได้ทำไปทำมาหนูหูถอดทิ้งแล้ว คันแรกเลยคันนี้ ที่เขาทำขายนั่นแหละนั่นเอง
ลูกละแปดพันครับ
ทุกวันนี้ก็ใส่ในโบโบโบแปรผันเลยที่มันดัง มันรู้สึกโลดังมันหอน
นี่ดังแรงไหมเนี่ย
ไม่ดังไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยดังนะ
ไม่เอาแล้วเสียงดังหนูหู
ไม่เอา
แต่ก่อนชอบอยู่แต่ก่อนทุกวันนี้ไม่เอา
กรองก็ใช้ตัวเดิม
ตัวเดิม
โอ้ฝุ่นเกาะเต็มเลยเนี่ย
ถ้าอยากดีมันต้องมันต้องใส่กองกองเปียกด้วย
อืม
รถเทอร์โบมันต้องมีกองเปียกตัวหนึ่ง อย่างนี้มันฝุ่นมันดูดมันฝุ่นมันเข้าเร็ว
อันนี้สายอะไร
สายสายคนลบไปเลย
อ๋อ สายทางลมเนาะ
อารมณ์มีมันต่อไป
ดังไหม
ฮะ
ดังไหมทางลม
ดังดัง
เปิดให้ฟังหน่อยครับ
ไม่ได้ปั๊ม
อ๋อไม่ได้ปั๊มอ๋อมันต้องเปิดสวิตช์
เออ มันต้องมันต้องปั๊มก่อนเพราะสายมันรั่วมันต้องปั๊มลมก่อน ไม่ไม่ติดดัง
โอ้
ปั๊มลม
เสียงเบาๆอีก
ทางทางปั๊มลม
อ่ะปั๊มลมครับ อันนี้ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนั้นตอนนั้นซื้อมา ซื้อมาชุดนี้สามพันสอง
สามพันสอง
วันนี้น่าจะสามพันหกแล้ว
ได้ถังไหม
ไม่ได้ได้ได้แต่ปั๊มไม่เฉย
ไม่ได้
สายถังเดินเอาเอง
อ๋อ
เอาไว้เป่าฝุ่นเป่ากองก็ได้ดินี่ประโยชน์
นี่ครับ
นี่ตรงนี้ตรงนี้มันพังแล้ว
อ๋อสวิตช์ สวิตช์อยู่ตรงนี้
ซื้อมันซื้อมันพังแล้ว
อ๋อ โอ้โห
แต่ก่อนเคยสวยวันนี้โซมหมดไป ตรงนี้เลยสวยไปก่อน ทำแต่งานไม่ค่อยมีเวลาดูแล
รถไทยแต่งซิ่งครับ เนี่ยเท่อยู่ ตอนนี้ก็เก่าแล้วตามสภาพ
แปดปีแล้ว
โอเคเรียบร้อย คันนี้ก็ว่าทำเองเนาะ คันนี้ ซื้อมาทำเองโอ้โหฝีมือมากเลย โอ้โห นี่ครับ รถเขา ไอ้นมรถไถ ไปเรียบร้อยครับเดินทางกลับแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับเนี่ย เอา หลังจากที่ไปแลกมานะครับตัวนี้เลย ทำสีดีไหมเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูรถของเรานะครับก็ เอาไปแลกแค่คานบนกับคานล่างนะครับเพราะว่ารถเขาเชื่อมโครงเชื่อมอะไรนะครับเต็มเลยก็ถ้ารื้อมาทั้งหมดมันก็ลำบากนะครับ ตัวนี้ก็ว่าจะแลกนะครับแต่ว่าต้องไปเจาะรูให้เขาใหม่ เจาะ เจาะประมาณตรงนี้นะครับ เขาจะมีเหล็กยันมาตรงนี้ผมก็เลย ไม่มีอะไรไปเจาะให้นะครับตัวนี้ ก็จะใช้เป็นตัวเดิมนี้เลยนะครับ จะเปลี่ยนมาเฉพาะชุด คานบนนะครับ เดี๋ยวจะมาประกอบคืนแล้วนะครับ เราต้องมาหาที่ยึด คานล่างตรงนี้นะครับต้องมาทำขึ้นใหม่